สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวอัปเดตใหม่นะครับ ก็อัปเดตใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในวันนี้นะครับ ก็คือเป็น คุกกี้ตัวใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งชื่อว่าคุกกี้กอบลินนะครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยน่าจะเห็นวิดีโอ preview นะครับ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับในช่องของ Cookie Run นะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาดูความสามารถกันแต่ความสามารถเนี่ยผมเห็นตั้งแต่วิดีโอเมื่อวานแล้ว ซึ่ง ความสามารถประมาณว่าแบบ ตัวคุกกี้เนี่ยจะขโมยเหมือนประมาณว่าขโมยของของคุกกี้ครับ ซึ่ง ช่วงระหว่างขโมยเนี่ย ถ้าคุกกี้ตื่นเนี่ยเราต้องหยุดขโมยนะครับ ซึ่งถ้าขโมยตอนที่คุกกี้ตื่นเนี่ยรู้สึก คะแนนจะหายนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองเล่นดูนะครับ โอเค แล้วก็ส่วนอีเวนต์ เสริมนะที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะมีขาดสมบัตินะครับ ก็คือขาดสมบัติของอีเตอร์ชีสทองคำนะครับ โอเค รับรางวัลมา เพื่อนๆก็สามารถมาทำอีเวนต์ตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ผมรับรางวัลมาก่อนนะ ของรางวัลสูงสุดก็คือจะเป็น ตั๋วสุ่มสมบัตินะครับ1อันนะครับ ส่วนอันนี้เป็น อ๋อก็ <laughs> อีเวนต์ที่ผมคลิกมาเมื่อกี้แหละ แล้วก็อันนี้เป็น อันนี้เป็นตลาด มืดน้อยหน่านะครับ ของคุกกี้กอบลินนะครับ ซึ่งเราต้อง สะสมนะครับ อัญมณีน้อยหน่านะครับ เพื่อที่จะมาแลกของรางวัลตามนี้นะครับ ซึ่งของรางวัลใหญ่สุดเนี่ยจะเป็น กุญแจไข่เพชรพิเศษนะครับ ซึ่งต้องใช้120อันนะครับ ถ้าวิ่งด้วยคุกกี้กอบลินนะครับ หรือวิ่งที่โหมดทีมสำรวจถ้ำนะฮะก็จะเก็บได้มากกว่าเดิมนะครับ อันนี้ก็คือมี ทิปเขียนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะ จะได้เก็บมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับ หลักๆก็ มีตามนี้ครับ ก็คือมี3อีเวนต์นะ มีผู้พิชิตก็คืออันนี้เลยนะครับ แล้วก็ อีเวนต์ตลาดมืดน้อยหน่านะครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็น ขาดสมบัตินะครับ ไม่ใช่ขาดสมบัติดิ ถูกแล้วขาดสมบัติอีเตอร์ชีสทองคำนะครับ หลักๆก็จะมีอยู่ทั้งหมด3อีเวนต์นอกนั้นก็ไอ้บิงโกก็ยังเป็นอีเวนต์เก่านะ ซึ่งเป็น อีเวนต์ของคุกกี้รสกีวีนะครับ ประมาณนี้ โอเค ไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราไปสุ่ม ก็เดี๋ยวก่อนไปสุ่มคุกกี้นะ เดี๋ยวมารับรางวัลใน คุกกี้ challenge ก่อนนะฮะ นี่นะฮะ รับรางวัลของ challenge คุกกี้รสหัวหอมนะฮะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยเนาะ ผมมีกุญแจอยู่4ดอกนะสำหรับตัว หีบคุกกี้นะฮะส่วนตัวเพชรเนี่ยมีอยู่5ดอกนะฮะ เดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวผมขอไปดูร้านค้าเบรกเอานิดนึง เผื่อมี กุญแจสุ่มคุกกี้ให้แลกฮะ ผมจำได้ว่ามีอยู่ 2001 เนี่ยฮะมีอยู่ 2001อ๋อโอเคครบพอดีงั้นผมแลกมาเลยแล้วกัน เดี๋ยววัตถุดิบไข่มุกเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้แลกที่หลังแล้วกันเนาะ โอเคผมแลกมาละ อ่ะผมสุ่มจากตัวที่เป็นหีบระดับล่างๆก่อนแล้วกันเนาะ ที่จริงหีบเนี้ยรู้สึกจะมีโอกาสได้ระดับ epic นะ ที่มีโอกาสได้ระดับ epic ก็จะเป็นเนี้ยเนี่ยครับโอกาสรับ epic แต่โอกาสจะยากหน่อยเนาะนะครับ โอเคมาเริ่มสุ่มกันเลย ผมจะใช้กุญแจไม่หมดนะฮะเดี๋ยวตัว กุญแจสุ่มคุกกี้เนี่ยผมจะเหลือไว้ดอกหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวเราไป อัพกันก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวจะได้ไปตี candy นะฮะ อันนี้ได้เลเวล5นะฮะ อ่ะเดี๋ยวต่อไปก็ไป เดี๋ยวผมผสมเอาลูกบาศก์ใส่ลุงอันนี้ก่อนดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวจะได้ไปตี candy กันนะฮะ โอเคลูกแรกฮะ เดี๋ยวผมผสมเอาวัตถุดิบ A อันนี้สัก3รอบแล้วกันเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมาผสมบ่อยนะฮะ เพราะว่ารอบหนึ่งจะได้5ชิ้นนะฮะวัตถุดิบนี้ เดี๋ยวผมก็ต้องไปสกัดผงเวทมนต์เพิ่มด้วยฮะ เพราะว่าไม่พอ ไม่พอแล้ว <laughs> ต้องไปสกัดเพิ่ม <coughs> อันนี้สกัดไปเลยแล้วกัน อันนี้น่าจะไม่ได้ใช้ละ อันไหนที่คิดว่าไม่ได้ใช้นี่ผมจะสกัดทิ้งไปเลย ที่จริงอันนี้ใช้นะ แต่ผมสกัดทิ้งไปก็ได้ครับ เพราะว่าผมคงยังไม่ได้ใช้ตอนนี้ โอเค เอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้วัตถุดิบผมแทบจะไม่มีอะไรให้สกัดแล้วฮะ ส่วนใหญ่ก็สกัดไปเกือบหมดแล้วฮะ ก็แสดงว่าผมต้องใช้เพชรแล้วแหละ เพราะว่าผงเวทมนต์มีจำกัดด้วยฮะ ผมก็จะใช้สลับสลับแบบนี้ฮะ ผงเวทมนต์กับเพชร โอเค ตีไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะครบ5ลูก โอเค ลูกสุดท้ายนะฮะ <coughs> โอเค ติดแล้วฮะ ต่อไปก็ขอพรแคนดี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามีพรอะไรบ้าง เพิ่มคะแนนเยลลี่ทุกชนิด เพิ่มคะแนนเยลลี่หมีทุกชนิด ก็มี2พรเนี้ยฮะ ที่อยากได้ เดี๋ยวดูว่าได้อะไรนะฮะ แล้วก็ต้องเป็นระดับ Legendary เหมือนเดิม เมื่อกี้เป็น Epic อ๋อ เป็นหมีสีเหลืองนะฮะ ไม่เอา โอเค สุ่มไปเรื่อยๆฮะ เพิ่มคะแนนเยลลี่ทั้งหมด โอเค ได้แล้วฮะ เป็น 119 คะแนนนะฮะ อ่ะ ต่อไปก็ไปสุ่มกันต่อนะ ให้เลเวลเต็ม อ้าวผมมีกุญแจไอ้นี่ด้วย เปิดสักหน่อยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวไปอัปเกรดกันก่อนนะฮะ เดี๋ยวดูว่าตอนนี้ได้เลเวลอะไรละ ส่วนตัว skin ของคุกกี้กอบลินไม่มีนะ จากที่มาดูร้านค้านะฮะ ไม่มี ก็คือใช้เป็น skin ดั้งเดิม โอเค ได้เลเวล8นะฮะ อ่ะ ก่อนไปสุ่มต่อนะ เดี๋ยวผมขอไปรับรางวัล กิลแป๊บหนึ่ง พอดีขึ้นจุดสีแดงๆฮะ แสดงว่ามีให้รับรางวัล มาสุ่มกันต่อฮะ อันนี้ก็จะเป็นดอกสุดท้ายแล้วฮะ เดี๋ยวหลังจากนี้ใช้เพชรละ ใช้สักดอกแล้วกัน โอเค หลังจากนี้ต้องใช้เพชรแล้วฮะ เดี๋ยว point ที่ผมได้มานี่ผมจะเอาไปแลกตัวเพชรสัตว์เลี้ยงของ ตัวนี้ฮะ เนี่ยฮะ ของคุกกี้นางฟ้าทะเล โอเค แค่นี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวไปดูก่อนนะฮะว่าได้เลเวลอะไร ได้11นะฮะ เดี๋ยวขอสุ่มอีกสักทีแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ใช้ potion เพิ่มร่างแล้วกัน โอเค พอละ Potion ใช้66ขวดนะฮะโอเคใช้ไปเลย Level up พอดีเลยฮะเลเวล75ละ ได้ฉายาของคุกกี้กอบลินนะก็คือของฉันทั้งหมดนะฮะ อ่ะโอเคเดี๋ยวต่อไปก็ไปเล่น challenge ของคุกกี้กอบลินกันนะฮะ เดี๋ยวขอดูสมบัติก่อนนะว่าใช้อะไรบ้างนะสมบัติ โอเคชิ้นแรกนะครับเป็น อันนี้แหละ น้ำผลไม้สด ผมจะดูจากอันดับ top อะฮะว่ามีสมบัติอะไรบ้างนะฮะ โอเคชิ้นต่อไปนะฮะ <coughs> โอเคเป็นชิ้นนี้นะฮะ ไดนาไมต์นะฮะแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเป็นรู้สึกจะเป็นหนังสติ๊กเดี๋ยวขอดูก่อนนะ โอเคเป็นหนังสติ๊ก อ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามา ลองกันเลยนะ เดี๋ยวก่อนไปเล่นนะเดี๋ยวมันอาจจะมีสมบัติชิ้นอื่นก็ได้ เพราะว่าบางคนอาจจะใช้ไม่เหมือนกัน อ๋อหลักๆ3ชิ้นนี้ครับมีน้ำผลไม้หนังสติ๊กแล้วก็ไดนาไมต์นะฮะ โอเคพร้อมแล้วลองกันเลย เดี๋ยวมาดูว่าได้คะแนนเท่าไหร่นะฮะแต่วิธีเล่นเนี่ยผมไปดูมาผมรู้มาจากวิดีโอเมื่อวานแล้วก็คือ ต้องขโมย ของของคุกกี้อะ อ๋ออย่างเงี้ยพลาดละเอาใหม่ ต้องเก็บของจากบนราวอะฮะ แต่เมื่อกี้ผมเก็บไม่หมด โอเค เนี่ยต้องขโมยตอนที่คุกกี้หลับอ่ะถ้าคุกกี้ตื่นปุ๊บต้องหยุดขโมยนะ แล้วก็จะมีนี่ด้วยนะฮะ เฮ้ยความสามารถนี้เหมือนคล้ายๆคุกกี้ตัวนี้เลยนะ ที่ว่ามันจะมี skill เนี้ยฮะ เนี่ยทุบลงพื้นนะฮะ คล้ายๆคุกกี้ตัวนี้ปะ น่าจะคล้ายๆคุกกี้ ผมลืมชื่อไปแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยว <laughs> ค่อยไปดูที่หลังแล้วกัน แต่มันคล้ายๆนะ อ๋อ แต่ละตานี่คือจะมีจำนวนคุกกี้ไม่เท่ากันนะฮะ ก็คือ โอ้โห ชนนะ โอเค ไม่เป็นไร บางตาจะมีทั้งหมด 2ตัวนะ บางตามีตัวเดียวนะฮะ จากความสามารถที่ออก แต่ก็ถือว่าเป็นความสามารถที่ผมชอบนะ ความสามารถนี้ อย่างรอบนี้มีคุกกี้ตัวเดียวนะฮะ มันจะมีคุกกี้รสมันม่วงกับคุกกี้รสนมนะฮะ ผมชอบคุกกี้ตัวนี้มากเลย พอได้มาเล่นปุ๊บรู้สึกสนุกนะ สนุกมากเลยฮะ ผมชอบตอนที่คุกกี้ขโมย <laughs> ของคุกกี้เนี่ยแหละฮะ ชอบมาก มันดูแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อย่างรอบนี้ <coughs> มี2ตัวนะ แต่เมื่อกี้ผมพลาดชนไปทีหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรก็ได้ฮะ อันนี้เอาเท่าที่ได้ไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะไปเล่นที่หลังนะ โอเค ยังไม่ถึง diamond นะฮะ อ่ะความสามารถของคุกกี้กอบลินก็จะประมาณนี้ครับ ก็คือวิธีเล่นก็ง่ายๆแหละครับ ก็ถือว่าเป็นคุกกี้ที่ไม่ถึงกับเล่นยากนะ ความสามารถประมาณว่า เราต้องขโมยของคุกกี้นะฮะระหว่างที่คุกกี้หลับนะครับ ซึ่งถ้าตอนที่คุกกี้ตื่นเนี่ยจะมีสัญลักษณ์เสียง มันจะมีเสียงมา ซึ่งเราต้องหยุดขโมยนะ ถ้าขโมยตอนที่คุกกี้อยู่เนี่ยรู้สึกคะแนนจะหายนะ พอคุกกี้แบบเริ่มจะตื่นละ หยุดการกดปุ่มทั้งหมด พอคุกกี้หลับต่อก็ขโมยต่อนะ ก็ความสามารถก็ประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นคุกกี้ที่ ไม่ถึงกับเล่นยากนะ ก็ถือว่าเล่นง่ายนะฮะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะอัปเดตก็หลักๆในวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับกับ คุกกี้ตัวใหม่นะครับก็คือคุกกี้กอบลินนะครับเพื่อนๆก็ชอบคุกกี้ตัวนี้ตรงไหนหรือยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ ใต้คลิปด้านล่างได้เนาะเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปอ่านคอมเมนต์ของแต่ละคนกันละกันนะครับประมาณนี้เนาะโอเค ถ้าผมรีวิวตกหล่นตรงไหนไป หรืออะไรยังไงก็สามารถเสริมกันเข้ามาได้นะครับก็เสริมเข้ามาได้โดยการคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะครับหรือถ้า ผมไม่ได้รีวิวตรงไหนก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยกันละกันนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับฝากกด Subscribe ด้วยละกันเนาะนะครับแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ